นี่ค่ะ สวยจริงไรจริงนะคะ สวยแบบไม่ได้โม้ จะได้ไปตัด สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้โอ้ค่ะกล้องกับกระตาต่ำกัน พาเข้าป่าหาเห็ดผึ้งอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์สำหรับช่องจัสมินพาเพลินกับช่องยายตาพาเลาะเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ มาเก็บกันเลยจ้า นี่ค่ะ ตุอุติอิ ตุปุติปิ หามองตั้งกล้องตัดขาเลย ระยะ100 เมตร พูดง่วงงามคู ง่วงงามคูเฮ็ดเธอเลยอยู่ โอ้ยง่วงงามคูนะ ขา โอ้ยมึงก็ ดอกสิหักว่ามันอย่างดอกขาไปแล้วค่ะ ย่านดอกหักซะดี ขาเน่าขาหนอน แต่ดอกก็ยังดี นี่ เน่าหมดแล้วเด้ขาดอก นะ จ่อเขาฮอดพุ่นละ มีอีกไหมค่ะ ไม่อย่างซะมา งามใช่นี่ ขึ้นต้องลองแรงๆเยอะ อุ้ย ได้ซ้ำนี่แหละ ที่ช่างไปตัดขามัน ตุปุติปิ เอามาเฮ็ดอย่างเจินเทินอยู่ผู้เดียว สิได้บ่นี่ ไว้ผู้เดียวพะนะ นี่หนึ่งสองสาม เอาบักฟินกับแมนอ๋อสามพะนะเน่าน้ำแล้วอันนี้ กำลังสิว่า ฟินกับแมนบ่ได้ไก่มานี่ที่ว่างหัน นี่ค่ะ ได้อยู่ดอกนี้ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้แล้ว ให้เราตั้งอยู่นี่แหละ เย็บไม่เห็น เคลียร์ไปโอ้ตายขอโทษค่ะ โอ้ย เคลียร์ปานเตกะ ปานสิหลกกะ อุ้ยเรามีแฝดน้ำเฉพาะเราแน่น โอ้ย ไอ้ตุ๊กปุ๊อยู่ ตุ๊ปูตุ๊ปู ไม่ได้แล้ว เสียดายตั้ง บูใบสน โอ้ย งามๆเลยจ้ะ มีอีกไหมคะ โอ้แต่ตกหลุมตกหลุม อย่างนี้แม่นบอก โอ้ยแม่นแต่มันไปแล้ว คือเห็นแต่ห้อยขา แล้วอะไรเหลืออยู่นี่ มันเอาบ่ได้ติโอ้ยเอาบ่ได้ค่ะอุ้ยเน่าแล้วซะเพราะข้าเจ้าบ่เอา อันนี้ก็เน่า เน่าหมดแล้ว เอาบูเอาเห็ด นี่ค่ะอุ้ย ขอ ภาพสวยๆหน่อย บูออกอุ้ย บูเข้าแล้วก็บูออกเอา เพิ่งเก่าลักเนี่ยได้อยู่อ่อนๆเลยจ้ะ ไปทางใดควายพะเนี่ย โอ้ยไม่ได้แล้ว เห็นแก้นๆก็นึกว่าสิได้เนาะ นี่ค่ะ ขาว่าเป็นแต่ได้ไรเสียงไหม เดี๋ยว จัง ตัดขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ เยอะมากจ้ะโอ้ย โพดโพบักโมบักแตงอีกแล้วจ้าเพิ่งเนี่ย โอ้ยเน่า บ่เน่าบ่ ผุยน้ำซ้ำ โอ้ยพ่อพญาแม่พญา สวยๆเลยจ้ะ โอ้ยผุนสองนางงามหนึ่ง เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจะพาไปดูนางงาม เอ้ยฟินอีกแล้วจ้ะ โอ้โอเซเซแบบฟินฟิน ฟินแบบเซเซ ดอกน้อยอีแม่ คอหักเลย แม่ค่ะงามๆค่ะ โอ้ยฝาแฝดคู่นี่ เอามามีสามแฝดพุ่นตอนนี้ ไง ฮัลล่ะ โอ้ย ไม่กอดตาค่อย นะคะ สวยๆอีกแล้วจ้ะ พี่น้องจ้ะ งามๆเลยจ้า ถอยหลังสักนิด มาตัดขาสิ แบบสบายสบายเลยจ้า นี่ค่ะ ใกล้ๆจ้ะ นี่ค่ะ สวยจริงลายจริงนะคะ สวยแบบไม่ได้โม้ จะได้ไปตัดขาข้างนอก อุ้ยยังดอกน้อยอยู่ จักสิรอดชีวิตบ่ดอก นี่ค่ะ งามเลย ได้บ่เนี่ย โอ้ ได้ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ โอ้ย บ่ได้ซ้ำ บ่สมบูรณ์ พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะ ดูนะคะ สวยๆ ถุงมือก็ยังไม่ใส่ ดูจ้ะ ดูจ้ะ เดี๋ยวมาตัดขากันจ้ะ เดี๋ยวมาตัดขากันนะคะ ค่ะ พี่น้องจ้ะ เก็บรวมตัดขาจ้ะ โอ้ย บ่ได้แล้ว เผิ้งเกาลัด พี่ซุมหนึ่ง อันนี้สิแม่นเฒ่าแล้วนะ เฒ่าไป โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าง่าย เห็ดอันนี้ ดังก๊อกบ่หนึ่งอ่อนหลาย เฒ่าแล้ว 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 เพียดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เอา บุ้ย ดอกงามๆ ตุปุพะนะ เห็ดที่เราได้เนาะค่ะเนาะ เห็ดเราได้มื้อนี้สวยๆ งามๆ เลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ จ้ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ งามๆ พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดเราได้ อัน อยากมาป่าใหม่ค่ะ อยากมาป่าใหม่ ว่าสิมาปิดคลิปป่าใหม่ สั่งอัน บ่พ้อเห็ด <laughs> มันรอบสองแล้วเนาะค่ะเนาะ มันรอบนี่แล้ว มันก็เลย บางป่าก็ขึ้น บางป่าก็บ่ขึ้นค่ะ พี่น้องค่ะ บางป่าก็ขึ้น บางป่าก็ไม่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ มา บัดนี้เฮาก็มาปิดคลิปอยู่บ้าน เดี๋ยวจั่งสิมา อันน่ะ ผ่าเห็ดล้างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งสิมาผ่าเห็ดล้างจ้า เนี่ยค่ะ เห็ดรอบสองเราก็ยังสวยๆ เหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อ นี่พี่น้องค่ะ ตุปุติปิ เดี๋ยวสิมา อ๋อ สะออนดอกเห็ด ไปเฒ่าเมิด ก็มันไปเบิ่งแล้วมันบ่มีเนาะ ก็คิดว่าสิบ่ออกอีก บัดนี้ฝนตกมานำๆ ทั่งขึ้นมาอีกตั๋วบาดนี้ มันก็เฒ่าตั๋ว คนก็ไปทางใหม่ตั๋ว เทิงตกป่า เทิงไปสู่แนวแล้ว มานั่งเฝ้าเห็ดเผิ้งจั่งใดเนาะ พี่น้องค่ะ ซั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาได้มาจบคลิปอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปจอบเห็ดดำเด้อค่ะเด้อ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิขนออกต่อค่ะ เดี๋ยวสิขนออกต่อ ขออนุญาตเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิมาผ่าเห็ดมาล้างเห็ดเนาะค่ะเนาะ เจอกับคลิปถนอมอาหาร ถนอมเห็ดไว้กิน ในช่องจัสมินพาเพลินเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อ ชมคลิปแล้วถ้าชอบก็ให้กำลังใจในเด้อค่ะเด้อ จัสมินพาเพลินก็ผ่านกฎแล้ว กราบขอบพระคุณงามๆ เด้อค่ะเด้อ พี่น้องค่ะ ที่ให้กำลังใจ ที่ ซอยผักซอยดันเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีเงินใช้รวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ